ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ คุณครูซื้อใหม่ป้ายแดงไงนี่โอ้เป็นเลย อย่างเรเดียนเลยเนี่ยเอา เจอกับ แคท ตัวเมาตักให้เนี่ยเอา เป็นในเตียงที่รี สวยงามครับ สองร้อยสิบแม็กทอกเนี่ยโอ้ เป็นในวิวยังสวยงามกว่าไป ท่อ คูณซับมาเนาะ ท่อทหาร เป็นในท่อทหารอดทนเอามันยกเลิกทหารเราได้เนาะนี่เอา พักเก้าไก่โอ้ เป็นในคู่เรา ในรถสวยๆเอา อันนี้จะซื้อเอาทะเบียน งามๆก็ ทะเบียนงามๆเอาสวยสวยงามครับสวยงาม เพลงใด สวยงามตัวเว้ยเพลงไหนเอา เพลงใด ได้ขับรถไหมเพลงไหน ได้ขับรถไหมฝนบ่ตกดอกบอกอีปูแล้วให้ไปทั้งไหม
สุกๆมันมานะครับสุกๆมันมา
โอ้ เออจบโจกมันมันเนี่ยบ่น่ะได้รถไม่ป้ายแดงแล้วบัดนี้เพลงไหน ว่าโอ้ฝนตกสิตกอีปูเราถอยทับให้แล้วเอาดีดี คุณครูได้รถไม่แล้วบัดนี้บ่น่ะ เอาท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ่น่ะ เจอกับแชทเดี๋ยว ปีหน้าลงงานชาวบ้านตอนนี้ทำงานหลวงไปก่อน หมดฤดูนี้ต้องทำงาน หลวงครับเอาเจอน้องแคทบ่น่ะทำบุญมันโคโมสุ ทำบุญมันสายแข็งโอ้ รถหลายเลยครับใครนี่หจกนามศรีรุ่งเรืองครับ ใครมีงานมีงานฝาก โอ้ฝากได้เด้อคนสายแข็ง ห้องจัดการเลยเอาอีปูเราพี่ตูนผลไปตกทำไมแล้ว ครับท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจกนามศรีรุ่งเรืองกับทีมงาน เข้มแข็งครับเอาเต็มแล้วไปจวดจ้าน โอ้ไปเลยแรง แรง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 สวัสดีครับลำลำไปรวยเด้อ เอฟ ซี เฮาสุขสุขคนผู้ท่านติดตามหจกนามศรีรุ่งเรืองสวเสมเบอร์โทรศูนย์แปดสามสี่ศูนย์สามห้าเจ็ดเจ็ดครับเอา ลำลำไปรวยสุขสุขคนสวัสดีครับผม รีวิวรถใหม่ป่ะ ไว้เขาพี่เอา รถใหม่ครับเอา แกซื้อมาใหม่ครับนี่ ป้ายแดงนี่เอา ถอยจดจัดจดจัด เอายาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยหมดแรงไม่แรงสองร้อยสิบครับแม็กออกเอา หมดนับสามมิลยาวเลยยาวเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆว่าน่ะโอ้รีวิวรถใหม่เอา ก็คูณซับว่าเอาสวยรู้ อ๋อเอา แรงเป็นทนายสองร้อยสิบครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับหจกนาม ศรีรุ่งเรืองครับ ตอนนี้โอ้ ฝ่าฝนจะตกเด้อไอ้ป่วยบ่นะเอา บ่นะเอาจวดจาดจวดจาดโอ้ รถสวยๆเอา รถสวยๆเอา ครับบริเวณนี้ครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วโอ้ใกล้ถึงเส้นเรียนมันถึงใจเอาต้องเร่งมือสปีดครับ ท่านผู้ชมเอ้ย รถตู้ตู้ตักก็ออกน้ำไปเรื่อยเอา ขออย่างเดียวฟ้าฝนบ่ตกกับพอไปได้เอา เร่งจวดจาดจวดจาดโอ้ยโคโมสุนี่เป็นมันคือ นอนเว้นดูเนี่ยเนาะโคโมสุเนี่ย โคโมสุนี่ไม่เหมือนแคทเลย แม่งไงทั้งโหลดทั้งช้าเอ้า ยังไงวะ